พาชมพี่น้องสะออนแซบพาเที่ยวเด้อ นี่ลาสเวกัส เบลาโจ อยู่ในการ์เด้นเนาะ Beauty Garden ของเพิ่นงามหลาย Oh, I thought you were real. <laughs> I thought you were real. <laughs> So beautiful พี่น้อง งามหลายเด้อ เพชรสมรพาชมอยู่ในเบลาโจ โอ้ย นี่ แองเจลก็อยู่นี่ โอ้ แองเจลลงมาแล้ว งามเด้พุ้น นางแองเจล งามหลาย งามหลายพี่น้อง โอ้ เพชรสมรพาเที่ยวพาชมพางามเด้อ พาเสี่ยเพิ่นมาพุ้น งามหลายเด้อ นี่ ก็เงาเด้อ นี่เด้อเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจสะออนแซบเด้อ มากับแองเจล